Sorry ass D J.
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะ อะไรอะไรอะไร <laughs> เกิดอะไรกันขึ้น แม่จ๋าก็มาทักทายทุกคนนะคะ กับวันนี้โอ้โห เต็มท้องฟ้าเลย อะไรเอ่ย ไม่ใช่ไม่ใช่หิมะนะทุกคน ไม่ใช่หิมะเด้อ ลูกเห็บน้อย นี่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  ลูกเห็บน้อยตกโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก เกลื่อนเลยแป๊บเดียวเกลื่อนเลย อยากให้เห็นนะบนท้องฟ้า ลูกเห็บน้อยตกลูกเห็บน้อยตก เนี่ย โอ้ตกหนักเลย เม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดโฟมอะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่หน้าสปริงแล้วนะ <laughs> ไม่มันไม่ใช่สโนว์นะมันเป็นหิมเออมันเป็นก้อน ลูกเห็บน้อย นี่นะคะ ให้ทุกคนดูนะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้นะ โอเคค่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้มันก็เยอะเลยนะคะบนท้องฟ้าที่กำลังร่วงลงมา โอเคนะคะ ก็ เอามาฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังตกอยู่เลย